แค่นี้เองเหรอ
ก็คนเขาสวยอยู่แล้ว
ใครนะ
นู่นนู่นไม่ใช่กู
คนนี้เหรอ
เออเขาสวยอยู่แล้ว
เออก็แต่แบบนิดเดียวพอแค่นี้
นิดเดียวพอ
โอ้แก้มแดงทุกคนเลย
เขิน
ใจมาสิ
ก็คือหลักๆวันนี้คืออยากให้ทั้งสองคน create เมนูอาหารญี่ปุ่นจากเนี่ยวัตถุดิบที่เราเตรียมมาให้
ได้
วันนี้เราจะทำอะไรดีคะแม่ค่ะ
ดูจากลักษณะ ปากใหญ่อะ ฮัลโหล คุยปากใหญ่มาก
ดังกว่านี้ค่ะแม่
มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาป้ายยากับใน เขาเรียกว่าในแบรนด์ชูอุเอมุระนะคะ จะมาป้ายยาทุกคนนะจ๊ะ ทั้งเป็นเครื่องสำอางแล้วก็ ในส่วนของที่เช็คเครื่องสำอางแป้งต่างๆใดๆเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเด้อ นี่อันนี้นะคะเป็น Unlimited Gold ซึ่งโบเคยพูดไปแล้วนะตัวนี้ว่าเป็นหนึ่งในครีมรองพื้นที่แบบว่าโบ love เพราะว่าติดทนแล้วก็ คือให้ finish look glow ที่ดูแบบ ไม่โป๊ะ ไม่มัน ไม่เงาเกินไปด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น matte ค่ะเอ๊ะหรือ glow เหมือนกัน ดูก่อนสิ อันนี้ก็ glow เหมือนกันแต่ว่าอีกเฉดหนึ่ง สุดปัง ส่วนตัวนี้นะคะเป็นแปรงที่ใช้คู่กับตัวนี้ ก็ดีมากใช้ง่าย นี่ ตรงนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้เลย วิธีจับก็คือจับอย่างนี้แบบมันจะแบบกรึบเข้ากับหน้ามากๆ นี่นะหยิบขึ้นมาแล้วก็ มันดีมากเธอมันแบบ ยกเลยอะ ดีมากแล้วขนเขาก็จะเป็นแบบ นิ่มมาก นี่ค่ะ ตัวต่อไปเป็น Highlighting Face Powder จะเป็นสีอะไรยังไงดูซิ ว้าว เอ๊ะ ดูดีนะ เนื้อเนียนมากเลย อะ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  อะอืมอืมอืม ส่วนนี่คือสิ่งต่อไปที่หลายคนแนะนำโบหลายครั้งมาก แต่ว่าโบยังไม่มีโอกาสได้ลองใช้นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสแล้วก็คือ Untie Me Untime 8 หรอ Untie 8 มันเป็นแบบ ที่เช็คเครื่องสำอางแหละ ทุกๆคน แต่ว่า คือมันเจ๋งตรงที่ว่ามันบำรุงด้วย แล้วก็เขาที่พี่เขาบอกมานะ เวลาล้างออกอะก็คือถูวนๆเลยที่หน้าได้เลย เครื่องสำอางก็จะค่อยๆออก แตะน้ำนิดนึงค่อยๆออก แล้วไม่ต้องล้างโฟมต่อก็ได้ แบบบำรุงไปในตัวแล้ว ปังมาก ขวดก็คือพรีเมียมมากๆเลย ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Lasting Makeup Fix Mist นะคะ นี่ จะใช้ให้ดูนะว่าเป็นยังไง เขาไว้แบบว่า หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว ฉีดเลยจ้า กลิ่นดีนะ ขอบคุณนะคะ ชูเอมุระ เย้ วันนี้พาด้านะคะ ส่งของมาให้ถึงบ้านเลย มาดูกันดีกว่า ข้างในจะเป็นอะไร เห็นเงาและสีสันข้างในแหละ น่ารักมากแน่ๆเลยอะ แอบเห็นของน้องๆ ของน้องกัฟมาคือสีฟ้า ของเราอะ สี ส้ม Thank you นี่ค่ะ ว้าว นี่ขอบคุณนะคะ ข้างในจะเป็นอะไรเอ่ย มาดูพร้อมกันดีกว่า เปิดฝั่งนี้ ใช่ไหม อุ้ยเย็นเย็นด้วย ว้าว ว้าว มีแบบหลายรสเลย Green Tea Strawberry โอ้เอาจริงๆบางคำก็ยังอ่านไม่ออก มาดูของจริงดีกว่า ว้าว ฉันจะกินวันนี้วันเดียวให้หมดทุกชิ้นเลย ขอบคุณค่ะ พาด้า เย้ ต่อไปนะคะเป็น ดิสยา Vacationist นะคะ นี่เขามีแทททูมาให้ด้วย น่ารักมาก Girl just wanna have sun โอ้ ต้องหาโอกาสไปทะเลแล้วละมั้ง นะแม่เนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็น โอ้ไฟฉาย เอ้ยเขาเรียกว่าเลเซอร์ อันนี้ไฟฉายเออ นี่ไฟฉายนี่ อันนี้เป็นไฟสีม่วงด้วย มีอะไรอีกไหม โอ้ น่ารักจัง
ใส่กระเป๋านู่นเลยลูก
ต่อไปนะคะ ข้างในก็มีตัวนี้ด้วยแม่จ๋าช่วยดึงหน่อย ว้าว เป็นมัดย้อมแต่ไม่รู้ว่าเป็นชุดยังไงนะ ต้องรอชมนะคะ Everyone ฉันเพิ่งเห็นว่า อันเนี้ย เปิดอันเนี้ยไม่เห็น แต่ถ้าเปิด backlight ว้าว so cool เจ๋งมากค่ะทุกคน พร้อมกับลายเซ็นดิเซีย ขอบคุณนะคะ ว้าว เจ๋งอ่ะ นะคะ เป็น โอ้ รอชมเลย Whatsoever หนูอ่านถูกปะพี่ลูก <laughs> นี่ค่ะ ข้างในจริงๆอ่ะ มันเป็น feel แบบกระโปรงคลุมเหรอ ผ้าคลุมที่แบบว่าใส่ได้สองด้าน ฝากแม่ช่วยแกะหน่อย ด้านนอกก็จะเป็นแบบว่าลายดอกไม้ใดๆ มีแบบว่าชายตรงนี้แบบเก๋อะแล้วข้างในเป็นสีม่วง I love สีม่วงมาก เนี่ยเขาสามารถคลุมอย่างนี้ได้เลย ผูกปั๊บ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  นี่สีนี้ได้ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ มาต่อกันที่ Closet X กับ Walking Bee นะคะ นี่พี่แต้วปังมาก หุ่นแบบโอ้สุด หุ่นดีมาก ซิกแพคแบบแม่ แม่เจ้า มาดูข้างในกันดีกว่า 1 2 3 4ข้างในมีอีกไหม นี่เป็นรายละเอียดนะคะ ของทาง Closet เขาก็จะมีอะตุงอะติงเครื่องประดับมาให้แน่ๆเลย ว้าย น่ารัก ขอบคุณค่ะ เป็นต่างหู Love behind your smile นี่ ขอบคุณนะคะ